สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินและสมัครแพ็กเกจด้วยกระเป๋าซิมปันสุข ขั้นตอนแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ simk4.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ก็จะปรากฏหน้าเมนู ให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ให้สังเกตแถบเมนูด้านบนมุมขวา กดคำว่าเติมเงินแพ็กเกจหลังจากนั้นแล้วจะปรากฏหมายเลขซิมปันสุข ให้เลือกหมายเลขที่ต้องการเติมเงินหรือสมัครแพ็กเกจนะครับ ตัวอย่างตรงนี้ผมจะแนะนำเป็นการเติมเงินก่อนนะครับ ให้เลือกคำว่าเติมเงิน จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม จากนั้นเลือกกระเป๋าซิมปันสุขครับ จะเป็นรูปน้องยักษ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดถัดไปครับ ขั้นตอนต่อมาให้ตรวจสอบสรุปการทำรายการนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้ว กดชำระเงินนะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าสรุปการทำรายการ ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง ตรงนี้ก็จะแสดงรายละเอียดการทำรายการนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเติมเงินจากกระเป๋าซิมปันสุขสำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาจะมาดูในส่วนของวิธีการสมัครแพ็กเกจด้วยกระเป๋าซิมปันสุขนะครับ ตรงประเภทการทำรายการ ตรงนี้ให้เลือกเป็นสมัครแพ็กเกจ จากนั้นจะปรากฏแพ็กเกจขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแพ็กเกจอื่น หรือเลือกแพ็กเกจอื่น ให้ทำการเลื่อนหน้าจอ จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะครับ หลังจากเลือกแพ็กเกจได้เรียบร้อยแล้ว กดคำว่าซื้อเลย จากนั้นจะปรากฏข้อมูลในส่วนของช่องทางการชำระเงิน ให้เลือกกระเป๋าซิมปันสุขครับ จะเป็นรูปน้องยักษ์นะครับ จากนั้นกดถัดไป ขั้นตอนต่อมาครับ ตรวจสอบสรุปการทำรายการนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องกดชำระเงิน จะปรากฏหน้าสรุปรายการ ให้เลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง ก็จะปรากฏรายละเอียดการสมัครแพ็กเกจ ตรงนี้ก็ถือว่าการสมัครแพ็กเกจด้วยกระเป๋าซิมปันสุขสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ